ได้เลย กลุ่มฟรีไม่มีใครใจเอาโอเคใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาค่ะ เจนุกนะคะไม่สนับสนุนให้คนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดให้ทุกคนซื้อ และอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ อุ้ยงวดนี้รวยงวดนี้รวยงวดนี้รวย โอเคมาพร้อมยัง อันนี้เลขฝันนะเดี๋ยวจะให้ดูเลขใบเขียวยังไม่ได้ไปให้ใบเขียว พรุ่งนี้หวยจะออกแล้วอะ ทุกคนมีเลขในใจเลยมากๆทุกคนหนึ่งแปดคือดังมากเจ๊รู้ว่ามันคือเป็นเลขหลักกิโลแต่เจ๊อะ ลำพังอะชอบหนึ่งอยู่แล้วเว้ย ทุกคนกลุ่มยังทันนะยังทันนะก็คือว่า สามารถเข้าได้เลย นะคะเหลืออีกหนึ่งร้อยคนสุดท้ายเจนุกปิดรับแล้วนะจ๊ะก็คือว่ากลุ่มฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะก็คือว่าเดี๋ยวแอดมินจะดึงเข้า ของฟรีทุกคน ถ้ามันปังมันเฮงมันก็จะปังมันเฮงอยู่กับเราถ้าเราถูกชะตา ถ้า ถ้ามันไม่เฮงไม่ปังก็คือไม่เฮงไม่ปังแค่นั้นจบอยู่ที่ดวงค่ะเราอย่าโทษตัวเอง เราเราเอ้ยเราอย่าโทษใครเราต้องโทษดวงเรา ทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ดวงตัวเลข หวยเหยไม่ว่าเราจะแบบ ลอตเตอรี่เนี่ยเราซื้อเนี่ยเจนุกซื้อสองร้อยกับสามร้อยใบเนี่ยเจนุกก็ไม่รู้ว่า ในนี้จะมีรางวัลที่หนึ่งไหมหรือรางวัลอะไรไหมหรือจะถูกสองตัวล่างสามตัวท้ายเจนุกก็ไม่รู้เหมือนกันนึกออกปะ มันไม่มีใครรู้แม่จริงๆถ้าเจนุกรู้นะเจนุกจะซื้อเลขตัวเดียว เจนุกไม่ได้ซื้อหว่านแบบซื้อทุกเลขหรอกจริงๆ กลุ่มฟรียังทันนะคะบอกก่อน อ่าโอเคแม่แม่ อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันสายด่วนตอนสิบโมง สายด่วนเจ๊เนี่ยเฉียดแต้มหนึ่งมาทุกงวดแล้วนะ พรุ่งนี้ถ้าแตกสามตัวนะทุกคนโอ้โห สายด่วนเจนุกเนี่ย จะแตกสามตัวเนี่ยมาหลายงวดแล้วนะเฉียดแต้มเฉียดแต้มเฉียดแต้มเห็นสังเกตไหม แล้วไม่ได้แค่เฉียดแบบเฉียดไกลอ่ะเฉียดแต้มหนึ่งอ่ะ <coughs> ทุกคนนึกออกปะ เออเฉียดแต้มแบบทุกคนสังเกตป่ะสามงวดแล้วอ่ะ กี่งวดแล้วอ่ะโอ้โหเฉียดแต้มเฉียดแต้มเฉียดแต้ม สายด่วนเจนุกเนี่ยเฉียดแต้มหนึ่งเฉียดแค่แต้มเดียวอ่ะ ผิดแค่เลขตัวเดียวอ่ะ ก็คือว่า เข้าสายด่วนสามตัว ถ้าพรุ่งนี้ ถ้าพรุ่งนี้แตกสามตัวนะหูยสาธุเลยจ้ะพระคุณ ขอให้พรุ่งนี้เป็นวันของสายด่วน โอ้ยใครอยากตามก็ตามใครไม่อยากตามไม่เป็นไรขอให้พรุ่งนี้สายด่วนเข้าสามตัวปังๆเถอะเจนุกเอ้ย เออมา มันไม่ใครใช่เจพูดถูกครับคุณพี่ดวงกมลเนาะไม่มีใครรู้เลขจากไหนมา เดี๋ยวเจให้ดูเลข มาจ้าหลายคนก็อาจจะ อันนี้ละ มา เดี๋ยวจะให้ดูใบเขียวก่อนนะคะ กลุ่มฟรียังทันนะจ๊ะแม่กลุ่มฟรียังทันนะ กลุ่มฟรีกลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายยังทันนะแม่นะ รีบกดเข้าได้เลยไม่เสียตังค์นะจ๊ะเป็นกลุ่มห้องแนวทางของเจนุกเองทุกคนสามารถแบบว่าเฮ้ยเจแอดมินขอแนวทางเจนุกใบนี้หน่อยค่ะ แอดมินจ๋าขอใบความฝันหน่อย ขอเลยนะ ขอใบฮานอยหน่อยขอใบลาวหน่อยขออะไรนะ เออสามารถขอได้ขอแอดมินได้แอดมินน่ารักถ้าแอดมินไม่น่ารักกดออกได้เลยแอดมินห้องนี้น่ารักมากนะคะคือขอแนวทางได้เลย ขอแนวทางนี้หน่อยค่ะน่ารักปังเฮงนะคะ เอามา ไหนวะใบเขียวอยู่ไหนวะ กลุ่มฟรีนะคะลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะจ๊ะ นี่เออ นี่จ้า อันนี้นะคะคือใบเขียว สามตัวจะมีหกหนึ่งเจ็ด หกศูนย์เจ็ดเจนุกฟันหนึ่งงวดสิบหกเดือนเจ็ดสองห้าหกหก หกหนึ่งเจ็ดหกศูนย์เจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งแปดหนึ่งห้าสองเก้าสองศูนย์เจ็ดศูนย์แล้วก็เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดค่ะ โอเคอันนี้คือใบเขียวนะชอบตามไม่ชอบผ่าน อ่าอันนี้คือเลขฝันจ้ะแม่ แม่แม่เห็นไหม ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ เออชอบตามไม่ชอบผ่านนะแม่นะลิงก์ด้านล่างแล้วก็เพิ่มเป็นกลุ่มฟรีนะแม่นะ กลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะแม่นะ กลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น ไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะคะกลุ่มฟรีทันคือทันนะจ๊ะ เข้ากลุ่มได้ค่ะแม่กดได้เลย โอเค ก็ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ ใครว่าเจ๊นุกเลขเยอะก็ซื้อเลขที่ชอบนะคะยอมรับค่ะว่าให้อาจจะให้เลขเยอะ แต่ก็อย่าหลุดทิ้งเลขสามตัวของเจ๊นุกนะ ชอบเลขไหนก็ตามเลขนั้นเลขตรงใจใครก็ชอบยอมรับค่ะยังไม่ได้เป็นคนเก่งอะไรมากที่จะให้เลขน้อยๆแล้วเข้า นะคะก็ อืม ก็ถ้าใครว่าอุ๊ยเลขเยอะจังโอเคหลายใบจังโอเคน้อมรับไม่เถียงไม่ถามไม่ด่าไม่ ไม่โต้ตอบกลับนะคะยอมรับความจริง เออก็หลายใบจริงแต่ว่า ทุกคนก็เลือกตามเลขที่ตัวเองชอบได้ ชอบเลขไหนก็ตามเลขนั้นเนาะ โอเคค่ะเราจะไม่ว่ากันนะแม่แม่เนาะ เออเราอย่า